สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมอ่ะมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ น่าจะหมดเป็นที่แน่นอนนะครับหลังจากที่นำเก็บนำเล็มมา ก็หลายเจ้านะครับเก็บหมองละหน่อยพี่น้องไปเกี่ยวมือเดียวสองไรก็มีนะครับงานเก็บคำว่างานเก็บเนาะต้องทำใจ ถ้าบ่ไปก็บ่ได้เงินเพิ่นครับ ไปนี่นี่น้อยก็ไปพี่น้องเอาดีก็จอดนะครับเนาะ ได้มือละสองพันมือละพันสองพันสามพันไปคือเอาพี่น้อง อ่ะ วันนี้ก็ น่าจะหมดเป็น ที่แน่นอนนะครับเบิดแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านเสียโบ๊ทนะครับหนองบัวลำพูนะครับอันดับแรกเราต้อง ขอขอบคุณ เสียโบ๊ทนะครับแล้วก็เจ๊แฟงคนสวยนะครับที่ ที่หางานให้เราทำนะครับมีที่ให้เราซุกหัวนอนนะครับมี เอ่อสัมพันธไมตรีที่ดีประสานเฮ็ดดีนะครับ <laughs> ก็นะครับอันดับแรกต้องขอขอบคุณทีมงานเสียโบ๊ทเจ๊แฟงก่อนเลยนะครับผมนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังอ่าลูกค้านะครับชาวนาทุกท่านนะครับที่ อ่าเมตตาให้การ เรียกเราไปใช้บริการนะครับอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับ <laughs> อาจจะไปท่านแน่ว่าท่านแน่ถือหายแน่ถือด้าแน่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับปีหน้าจะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับเนาะปีนี้บางทีมันก็ไม่ทันนะครับ แล้วก็ที่หลายๆคนอยากรู้นะครับว่า รถค่อยเฮ็ดอิหยังมาบ้างนะครับรถค่อยเฮ็ดอิหยังมาบ้างนะครับก็บอกเลยว่ารถผมนี่เดิมแทบทั้งคันนะครับทุกคน <laughs> เดิมแทบทั้งคันนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วก็หลายคนที่ถามมานะครับว่า ผมเกี่ยวนานขนาดนี้ผมได้ไม่ใช่เป็นพันไร่บ่มาถึงนะพี่น้อง <coughs> อันนี้เราบอกกันตรงๆเลยนะครับเห็นหลายๆคนโพสต์เอ่อ เอ่อปิดฤดูกาลเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเนาะสำหรับพี่น้องคูต้ารถเกี่ยวทุกท่านเลยนะครับที่ได้ยอดไร่เยอะๆนะครับแต่ผมได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ผมทำใจไว้ตั้งแต่ก่อนจะมาแล้วว่าที่นี่มันไม่ใช่นาทุ่งเหมือนบ้านเรานะครับมันเป็นหน้าโน่นหน้าหลุมหน้าโคกนะครับ หน้าโคกมองต่ำมองสูงนะครับให้หน่อยแน่นอนนะครับแต่คือเราทำใจไว้แล้วว่าเราจะต้องมาเจอนะครับ ผมก็ไม่ได้สนครับผมก็สู้อย่างเดียวแต่ว่ามาเกี่ยวนี่ แทบจะได้เกี่ยวข้าวล้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าก็ ด้วยที่บ้านที่มันแรงด้วยรถเยอะนะครับงานน้อยนะครับผมก็เลยมีผมตั้งเป้าไว้อยู่นี่แค่สามร้อยไร่นะครับตอนที่ผมมาเอานี้ผมบอกจากใจเลยว่าผมตั้งเป้าว่าผมมานี่ผมเอาแค่สามร้อยไร่พอนะครับ กะด้วยที่ว่าผมมาสองคนกับแม่บ้านเนาะกะเทิงสีแลนซื้อน้ำมันพี่น้องแลนซื้อน้ำมัน อ่าตื่นเช้ามา อ่าเช็ครถเป่ากองอัดจาระบีนะครับเนาะเติมน้ำมัน กว่าจะอาบน้ำกินข้าวกว่าจะออกไปย้ายรถไปถึงปุ๊บเอารถลงกว่าจะเก็บเทเลอร์กว่าจะได้เดินรถเกี่ยวไปหน้างานนะครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ แต่ว่าเราก็ทำได้นะครับคุณ อืมเราก็ทำได้ครับเฮ็ดได้คือเรานะครับได้น้อยได้มากเราไม่ซีเรียสครับรถเราไม่มีงวดนะครับ <laughs> รถเราไม่มีงวดก็ มันก็บ่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ มีขัดข้องเอ่อ นี่แหละมันมันไม่มีคนช่วยแต่ว่าถ้าแบบเนี้ยคือผมไม่ซีเรียสหรอกผมได้ซ้ำใดผมก็เอาซ้ำนั้นเนาะไม่มีใครอยากได้น้อยหรอกผมอยากได้เป็นพันไร่กันครับแต่ผมยังไม่ได้รวมยอดนะครับคร่าวๆผมตีไว้เลยประมาณสี่ร้อยไร่นะของผมนะ <laughs> ผมตีไว้เลยว่าผมได้ประมาณสี่ร้อยไร่เพราะว่าผมมาคือทางนี้ข้าวเหนียวล้วนๆครับบ่ได้เกี่ยวง่ายคือข้าวเจ้าเด้พี่น้องผมบอกเลย ข้าวเหนียวเกี่ยวไม่ได้ง่ายเหมือนข้าวเจ้านะครับข้าวเหนียวแถวนี้ข้าวเหนียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวเหนียว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละไป แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มนะครับ แล้วก็รถแถวๆนี้เขาก็ กะ น่าจะยอดไร่ได้ไม่เยอะนะครับบางคันก็สองร้อยกว่าไร่สามร้อยไร่นะครับผมคร่าวๆไว้ประมาณสี่ร้อยนะครับ สามสี่ร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละได้บ่หลายคือเพิ่นหรอกพี่น้องเอายังไงดีเฮ้าเริ่มต้นจากตรงไหนอ้าวหลายๆคนอยากรู้ว่าผมรถผมทำอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> รถผมเกียวเดิมนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเลยพี่น้อง รถผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ อ่าแทบจะไม่ได้แต่งอะไรเลยแต่ว่าหลักๆคือผมเอา เทคนิคของคนขับมามามา มาเป็นตัวกำหนดมากกว่านะครับแต่งรถก็พยายามทำให้มันคล่องทำให้มันได้เร็วนะครับแต่ว่าก็ถือว่า step นี้ยัง ยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเอาไป up step ใหม่ที่บ้านนะครับผมสิขนกลับบ้านไป up ใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ถูกใจผมนะครับยังไม่ถูกใจเนื่องจากว่ารถคันนี้ผมกำลังเอามาลงงานปีแรกนะครับเนาะ ก็ ยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเอากลับไป up step มาปีหน้าผมจะให้จวดขึ้นนี้นะครับ อันดับแรกนะครับนี่สเตอร์ตรงนี้นะครับสเตอร์ลูกดาวนะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้ผมใส่เบอร์สี่สิบนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ยังไม่ทันใจนะครับ ตัวนี้สเตอร์เดิมนะครับตรงนี้เดิมนะครับตรงนี้พยายามอย่าไปเตะมันนะครับบางคนผมเคยลองใส่แล้วให้มันเป็นสิบแปดฟันนะครับมันจะเร็วนะครับเร็วทั้งลูกดาวทั้ง auger ทั้งใบมีดนะครับ มัน มันนำไปสู่ความหายนะนะครับ <laughs> หัวจรวดนี้ได้ ฤดูกาลเดียวเรื่องซ้ำผมมือพี่น้องมันเร็วแห้งมันสั่นนะครับสั่นเบิดปากเบิดคอเลยนะครับผมก็เลยตัวนั้นใส่เดิมนะครับผมทดแค่ลูกดาวนะครับใบมีด auger เดิมนะครับหัวจรวดผมใช้แมงป่องนะทุกคนเห็นไหม ใช้ดียาวๆครับตัวนี้ผมต่อใบเอานะครับผมต่อใบนะครับ ตัวนี้ auger เดิมต่อใบนะครับเกลียวเดิมต่อต่อใบดันเอานะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับใช้ดี โอกาสพันนี้น้อยมากเลยพี่น้องต้นสโนต้นหยังนี่ข่อยเมียนเบิดผักบอกผักบงผมไม่ยานครับผมยานแต่อันเคี้ยอย่างเคี้ยนี่เหนียวไหมเออเคี้ยอย่างเคี้ยนังหน่อยเคี้ยอย่างนี้โอ้ยนั่นลายครับเลยทั้งนี้แต่ว่ากับพันแน่บ่พันแน่นะครับเฉพาะเคี้ยนะครับแต่ว่า ผมเกี่ยวข้าวเหนียวนี่ดันข้าวล้มนะครับ กลางคืนนะครับหมอกลงฝนตกใส่นี่ผมไม่ได้ยึดเจ้าของหน้าบอกเกี่ยวผมทังอย่างเดียวนะครับสอดปุ๊บพี่น้องบ่มีปัญหาอีหยังเลยนะครับ ก็ ทดแต่สเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ ปากนะครับ ปูเลดนะครับ ปากเลดคอเลดนะครับอ่าไม่ได้ทำคอสปริงนะครับ คอเดิมต่อแค่ใบเกี่ยวนะครับ ผมก็สิฟอยโดนนะเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อนะครับ เกียร์ก็รั่วอันนี้ครับนี่ นี่หัวอันนี้ เดี๋ยวสิไป modify ไหมจะเปลี่ยน O-ring ไหมนะครับ แต่ว่าเกียร์นี้เป็นเกียร์เดิมนะครับ ผมเอาไป ให้อ่าจำฮอน overhaul ให้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับนี่แจ๋วเลยนะครับ นะครับ ปากไม่ได้ทำอะไรนะทดสเตอร์ตัวเดียวนะครับ ต่อใบต่อใบเกลียวนะครับ อ่า ชุดคลัตช์หัวเกี่ยวก็สายพานเส้นเดียวครับ เบิดปีที่เอาพี่น้องใส่ในฮอดปีละนะครับ คอตั้งเข้าสเตนเลสนะครับหนาๆนะครับสองข้างนะครับ ทาซิลิโคน เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยครับสองข้าง อ่าแผ่นรองฝาตู้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะครับแผ่นรองฝาตู้ด้านบนสเตนเลสนะครับปูนสะอาดเปิด เหลี่ยมมองๆนะครับ ถามว่าทำไมคล่องจังไม่รู้ครับ <laughs> อยู่กับเทคนิคนะผมว่า หลายคนอยากให้ผมรีวิวนะครับ แผ่นฝาตู้บนก็เป็นแผ่นเลสนะครับ วงเดือนผมอยู่ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าผมยกสองนิ้วนะครับ ชุดยกสองนิ้วนะครับ ยกฝาสองนิ้วนะครับ ฟันไม่มีตัดนะครับ ตะแกรงผมใช้ตะแกรงหกหุนบนล่างนะครับ ค่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับหกหุนบนล่างนะทุกคน หกหุนบนล่าง พวกนี้รอบเดิมหมดครับ ไม่ได้แตะอะไรเลย ยกแค่ฝาสองนิ้ว แค่นั้นเองพี่น้องสำนีมันก็คล่องแล้ว อยู่ที่เทคนิคคนขับแหละทีนี้นะครับ ทุกคนดูครับนี่ อ่า ลูกตีนะครับ หรือว่าราวตู้นวดนะครับ ผมใส่ของ ใหม่ศูนย์นะครับ อยู่ฟันครบอยู่อยู่อยู่ครบทุกตัวนะครับ ไม่ตัดสักนิดเลยนะครับ ไม่ตัดสักนิดเลย อ่าตูซิ่งนะครับ ช่างนุนะครับ ช่างนุหมอนวดนะครับ ช่างนุหมอนวด <laughs> ก็มีใบต่อฟางลงกลางนะครับ ฟางลงกลางร่องสวยๆนะครับ ก็บ่ได้เห็นอย่างหลายเลยพี่น้อง บอกตรงๆเลยทำแค่นี้จริง ๆ นะครับ ทดสเตอร์นะครับ ทดสเตอร์ลูกดาวอย่างเดียวนะครับ ข้างปากนี้อย่าไปทำมันเลยนะครับ ใครที่ใส่สิบแปดฟันผมแนะนำให้ใส่เดิม แล้วก็ไปหาสเตอร์เบอร์เล็กกว่าเดิมมาใส่นะครับ ให้รอบลูกดาวเร็ว แค่นี้ก็พอแล้วใบมีดมันตัดทันแน่นอนนะครับ ใบมีดมันตัดทันแท้ๆแล้วพี่น้อง แล้วก็นี่มาต่อใบนี่บอสันก็ซื้อเกี่ยวดันใส่จบ แค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ถึงพูดถึงน่ะ เจ้าสีแต่งเต็มมาทำไรนะครับ เกี่ยวดันคอสปริงทดรอบลูกดาว ตัดฟันยกตู้นะครับ คนขับไม่เข้าใจรถไม่เข้าใจงาน ซ้ำเกาพี่น้อง อืม อีหลี ซ้ำเกานะครับ แล้วก็ปีนี้รถผมทำอะไรบ้าง เอ้ย รถผมได้ซ่อมอะไรบ้างนะครับ รถเลอบ่แตกจากหน่วยพี่น้องเฮ็ดดีจังบักสัง โรลเลอร์ไม่มีแตกสักตัวเลยแม่พูดข่อยเอามาสองหน่วยข่อยสอมมาไว้ฮอดบ่ได้เปลี่ยนพี่น้อง แม่งเฮ็ดดีแห้งว่ะ จอดสอดปุ๊ดเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนสักลูกเลยนะครับ ก็มี มีเปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนแค่สเตอร์นะครับ สเตอร์มันหมด เกี่ยวเกี่ยวไปมันเริ่มหมดพอคอยก็มาเปลี่ยนนะครับกลางดูการมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีอ่าลูกปืนลูกเตะไอ้ขึ้นตู้นวดนะครับ ลูกปืนแตกเที่ยนึงนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อะไรอีกตู้นวดบ่มีปัญหาบ่เคยได้แกะบ่เคยได้เปิดนะครับ เอ่อแล้วก็มี เอ่อลูกปืนตัวนี้ครับ ลูกปืนตัวนี้แตกทีนึง ลูกปืนขอบนี่ เอียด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 ผมก็ เกียร์เสร็จผมก็กลับมากลับมาผมก็มาเปิดนะครับ เปิดต่อออกเปลี่ยนเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวเกี่ยวไปโซ่คอมัน มันเสื่อมสภาพนะครับ ผมก็ไปซื้อโซ่คอมาใส่ใหม่นะครับ ก็มีเปลี่ยนโซ่คอนะครับ เปลี่ยนโซ่คอมันก็ไม่ได้เปลี่ยนยากเนาะ เปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนลูกปืนเอ่อ ตัวลูกเตะอ่าตู้นวดนะครับ กับอย่างอีกเอาก็เปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องนะครับ เปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องก็เปลี่ยนไม่ยากครับ เปลี่ยนไม่ยาก นี่นะครับ ลูกยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนสี่ตัวเลยนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ สายพานนี่ก็บ่ได้เปลี่ยนพี่น้อง ติดรถมาเลยนะครับ เปลี่ยนแต่สายพานตัวเดินนะครับ พวกเกลียวสกงสกรูบ่เป็นหยังครับ แอร์ระบบแอร์ไม่เคยมีปัญหาเลยเลย แอร์เย็นจนข่อยเป็นหวัดพุ่นละไป เนาะ อืมก็แค่นี้พี่น้อง ก็มีลูกเตะตู้นวดแตกนะครับ ลูกหนึ่ง ลูกปืนออเกอร์แตกครั้งหนึ่ง ก็เปลี่ยนโซ่คอ แค่นั้นครับ สามอย่างนะครับรถผมวันปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเช็คมาเยอะ แต่ว่าลูกปืนลูกเตะนั่น ผมดูตั้งแต่ก่อนจะมาแล้วนะครับ มัน มันไม่แตกอ่ะ ผมก็เลยบ่เปลี่ยน มันก็เลยมาแตกอยู่นี่ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนมายากแค่แค่ไอ้ลูกปืนนิดหน่อยนะครับเนาะ ลูกปืนออเกอร์ผมก็ไม่ได้เช็คนะครับ ผมก็ถอดปูปากซื่อๆกับบ่ได้แกะมัน <laughs> โซ่ข้อกับหูอยู่ว่า มันสิมาพังอยู่นี่นะครับ แต่ว่าก็ใส่ใส่มันคุ้มก่อนนะแล้วก็พอพังเพื่อเราก็ซื้อใส่ใหม่เปลี่ยนโซ่คอไม่ได้เปลี่ยนยากนะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับก็ไม่ได้เห็นอย่างเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ลูกล้อเลยช่วงลงช่วงล่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ จวดอย่างเหนียวพี่น้อง ระบบฟงระบบไฟไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อืม คลิปนี้ดูกันยาวๆนะครับ ก็ จะว่าอย่างไรพี่น้อง อืม มันก็บ่แตกจักหน่วยเนาะก็ยักจะไปก็ให้ว่าอย่างไร <laughs> พวกนี้ก็ตู้นี่แทบ ดึงได้ดึงทั้งเขาออกเที่ยนึงย้อนว่าเปลี่ยนไหนลูกเตะนี่เลยพี่น้อง ก็หมุนทั้งนี้ก็เปลี่ยนลูกยางแทนเครื่องนะครับ แค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเกลียวสกงสกงสกรูอะไรก็เดิมหมดนะครับผมก็เช็คมาหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ใต้ท้องสกงสกรูอะไรก็ มีแต่ขี้ตม <laughs> ก็มีแค่นี้ครับก็ถือว่า ไม่งองแงนะครับไม่งองแง ซ่อมบ่หลายนะครับแทบไม่ได้ซ่อมอะไรเลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีได้เช็คนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเนาะ ก็อาจจะมีแน่แต่ว่าก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาของเขานะครับ แต่ก็ถือว่าได้ซ่อมกลางฤดูกาลน้อยมากนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่เช็คมาค่อนข้างที่เยอะแต่ว่าปีหน้าผมจะ up step ใหม่นะครับผมว่ารถมันยังไม่ ไม่คล่องพอนะครับปีหน้าผมจะทำใหม่ ปีหน้าผมสิเฮ็ดให้มันคล่องกว่านี้นะครับ ปีหน้าจะไป up step มาใหม่ เพราะว่าปีนี้เอามาดูใจก่อนนะครับก็ถือว่าคำคูณให้อยู่พี่น้อง บองงแงนะครับ แล้วก็เอามาดูใจกันก่อนว่า อ่าเขาจะเป็นอาการไหนนะครับ เรื่องความร้อนอะไรปกติหมดทุกอย่างครับ ถ้าขี้ฝุ่นบ่ตันหม้อน้ำแก้กับบ่ฮ้อนนะครับ เรื่องอัตราการอ่าอัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็จะมี อ่าน้ำมันเนาะถามว่าตู้แอร์กินน้ำมันไหม ตกเฉลี่ยไปประมาณไร่ละ อ่า ไร่ละร้อยประมาณ ร้อยต้นๆนะครับร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาท ไม่รู้อ่ะ เบิดมือกับประมาณ ตีเฉลี่ยไปวันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบไร่เนาะ เกือบยี่สิบไร่แล้วไปผมว่าผมเกี่ยวแต่เขาลมเนาะ ลมล้วนๆพี่น้องเกี่ยวเขาลมกินน้ำมันแท้ๆนะครับเช้านี่ผมเติมเต็มถังนะครับ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจักลิตร <laughs> เช้าผมเติมเต็มถังทุกวันนะครับแล้วก็ผมก็สิเติมอีกตอนช่วงประมาณห้าโมงเย็นอีกแกลลอนหนึ่งนะครับอีกแกลลอนสิบแปดลิตร อีกแกลลอนหนึ่งก็เกี่ยวกับเลี้ยวนะครับอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็ตีไปประมาณสามพันได้ไหมวันหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากินหรือไม่กินแต่ผมว่ามันไม่กินนะ เพราะว่าตามที่ผมเป็นคนขับผม อ่ารู้ นะครับรู้ว่ารถมันกินประมาณไหนเพราะว่าหน้างานมันจะหนักประมาณไหนคือผมผมก็ถือว่ามันไม่กินนะปกตินะครับอยู่ในเรทที่ปกตินะครับ พ่วงคอมแอร์ไปก็ไม่กินเท่าไหร่นะครับอาจจะกินเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะก็ อ่ะต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าสำหรับเซบดกับเจแฟงนะครับเนาะสำหรับอ่าเรื่องงานแล้วก็ที่อยู่ที่กินนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณไปยังอ่า พี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างขออภัยนะครับปีหน้าสิปรับปรุงแก้ไขไหมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้เดินทางมาถึงสิบหกนาทีนะครับก็จมฝอยมาโดนเติบนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิได้ล่างนะครับเนาะเออเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ